การจัดการความรู้ในองค์กร Knowledge Management in Organization เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรธีระเดช จิราธนทัต รายวิชา อี ดี หกสี่ห้า การจัดการความรู้และการบริหารสถานศึกษา สู่องค์กรแห่งการเรียนรู้
สมาชิกกลุ่มประกอบด้วย นายองค์ บุตรวิลัย นายสิทธิชัย ฮ่มป่า นางสาวอภิวัน วรรณสุด ว่าที่ร้อยตรีหญิงจันจิราพลรัตน์ นางสาวอรพรรณ งามหนัก นายณัฐพล อานพินิจ นักศึกษาคณะบัณฑิตศึกษา สาขาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยสันตพล
เนื้อหาประกอบด้วย หนึ่ง ความหมายของการจัดการความรู้ สอง การจัดตั้งทีม เค เอ็ม ในองค์กร สาม แผนการจัดการความรู้ตัวอย่างแผน สี่ แนวปฏิบัติการจัดการความรู้ ห้า การประเมินสถานการณ์จัดการความรู้ขององค์กร หก การประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา
การจัดการความรู้ Knowledge Management เค เอ็ม ในองค์กร คือกระบวนการที่เป็นระบบในการรวบรวม สร้าง จัดระเบียบ แบ่งปัน และใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การจัดการความรู้จึงเป็นมากกว่าแค่การเก็บเอกสาร แต่เป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ส่งเสริมให้คนในองค์กร ให้เกิดการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันขององค์กรในระยะยาว โดยความรู้ที่เราหมายถึงในที่นี้ประกอบด้วย ความรู้ที่อยู่ในตัวคน Tacit Knowledge เป็นความรู้ที่อยู่ในประสบการณ์ ทักษะและสัญชาตญาณของพนักงานแต่ละคน ซึ่งยากที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ความเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของช่างเทคนิค หรือความสามารถในการเจรจาต่อรองของพนักงานขาย ความรู้ที่บันทึกไว้ explicit knowledge เป็นความรู้ที่ถูกจัดเก็บในรูปแบบที่เป็นทางการ เช่น คู่มือปฏิบัติงาน รายงานการประชุม ฐานข้อมูลลูกค้า หรือเอกสารการวิจัย
วัตถุประสงค์ของการจัดการความรู้ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทำให้พนักงานเข้าถึงข้อมูลและวิธีปฏิบัติงานที่ถูกต้องได้รวดเร็วขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก สอง สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เมื่อพนักงานได้แลกเปลี่ยนความรู้และมุมมองที่หลากหลาย ก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์และแนวทางใหม่ๆ ในการพัฒนาสินค้าหรือบริการ สาม ป้องกันความรู้สูญหาย ลดความเสี่ยงที่องค์กรจะสูญเสียความรู้ไปเมื่อพนักงานที่มีประสบการณ์ลาออกหรือเกษียณอายุ
ความหมายของการจัดการความรู้จากนักวิชาการ
หนึ่ง. ดรประพล ผาสุกยืด ดรประพล ผาสุกยืด เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิก และเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการจัดการความรู้ของไทย ท่านนิยามการจัดการความรู้ว่าเป็นการบริหารจัดการความรู้แบบครบวงจร ที่ครอบคลุมตั้งแต่การสร้าง แสวงหา จัดเก็บ แบ่งปัน และใช้ประโยชน์ความรู้อย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง สอง. ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์ พานิช ได้ให้ความหมายการจัดการความรู้โดยเน้นที่มนุษย์ และการนำไปใช้จริงในองค์กร ท่านกล่าวว่าการจัดการความรู้คือ การเปลี่ยนความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวคน ให้กลายเป็นความรู้ที่อยู่ในองค์กร สาม. โนนากะ และทาเคอุชิ นักวิชาการชาวญี่ปุ่นทั้งสองท่านนี้ เป็นที่รู้จักจากแนวคิดเรื่องการจัดการความรู้ ที่เน้นการเปลี่ยนผ่านของความรู้จากความรู้ที่ชัดแจ้ง ไปสู่ความรู้ที่ฝังในตัวคน และในทางกลับกัน พวกเขาให้ความหมายว่าการจัดการความรู้คือ กระบวนการที่องค์กรสร้างความรู้ใหม่ ๆ ขึ้นมา และทำให้ความรู้นั้นแพร่หลายไปทั่วทั้งองค์กร
โดยสรุปแล้ว การจัดการความรู้ไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารหรือเทคโนโลยี แต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยคนเป็นสำคัญในการสร้าง แลกเปลี่ยน และนำความรู้ไปใช้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับองค์กร
การจัดตั้งทีมการจัดการความรู้เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญในการสร้างระบบการจัดการความรู้ที่มีประสิทธิภาพ โดยทีม เค เอ็ม จะทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรมการจัดการความรู้ทั่วทั้งองค์กร ทีม เค เอ็ม หรือทีมบริหารจัดการความรู้ คือกลุ่มบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแกนนำในการวางแผนกำหนดทิศทาง และขับเคลื่อนกิจกรรมการจัดการความรู้ต่างๆ ให้เกิดขึ้นจริงภายในองค์กร หน้าที่หลักของทีมนี้คือการสร้างระบบและวัฒนธรรมที่ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างและแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างนวัตกรรมให้กับองค์กร ขั้นตอนการจัดตั้งทีม เค เอ็ม หนึ่ง กำหนดเป้าหมายและขอบเขต เป้าหมาย ทีม เค เอ็ม ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น เพื่อลดเวลาการฝึกอบรมพนักงานใหม่ เพื่อป้องกันความรู้สูญหายจากพนักงานที่ลาออก หรือเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสำหรับแลกเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ๆ ขอบเขต กำหนดว่าทีมจะดูแลความรู้ในส่วนใดบ้าง เช่น ความรู้ด้านเทคนิค ความรู้ด้านการขาย หรือความรู้ด้านการบริการลูกค้า
สอง. คัดเลือกสมาชิกทีม คุณสมบัติ สมาชิกควรมีความเข้าใจในเป้าหมายขององค์กร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และมีความสามารถในการประสานงานกับผู้อื่นได้ ความหลากหลาย ควรมีสมาชิกจากหลากหลายแผนกหรือระดับ เพื่อให้ทีมมีความเข้าใจในบริบทการทำงานที่แตกต่างกัน และได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย สาม. สร้างแผนปฏิบัติการ กิจกรรม วางแผนกิจกรรมที่จะทำ เช่น การจัดตั้งชุมชนนักปฏิบัติ หรือ Community of Practice การจัดทำคลังความรู้ หรือ Knowledge Repository หรือการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบไม่เป็นทางการ ระยะเวลา กำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนสำหรับแต่ละกิจกรรม ตัวชี้วัดความสำเร็จหรือ เค พี ไอ กำหนดตัวชี้วัดที่สามารถวัดผลได้ เช่น จำนวนพนักงานที่เข้าร่วมกิจกรรม จำนวนเอกสารที่อัปโหลดเข้าคลังความรู้ หรือผลสำรวจความพึงพอใจของพนักงาน
วิธีการจัดตั้งและดำเนินงานของทีม เค เอ็ม สามารถจัดทำได้ดังนี้ หนึ่ง. เริ่มต้นด้วยโครงการนำร่อง หรือ Pilot Project สอง. สื่อสารและสร้างการมีส่วนร่วม สาม. ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม สี่. ติดตามและประเมินผล
แผนการจัดการความรู้คือแผนปฏิบัติการที่จัดทำขึ้นอย่างเป็นระบบ เพื่อกำหนดแนวทางและขั้นตอนในการบริหารจัดการความรู้ทั้งหมดขององค์กร โดยครอบคลุมตั้งแต่การค้นหา การสร้าง การจัดเก็บ การแบ่งปัน และการนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พูดง่ายๆ ก็คือแผนการจัดการความรู้ เป็นเหมือนพิมพ์เขียว หรือโรดแมพที่บอกว่าจะจัดการกับความรู้อะไรบ้าง ระบุความรู้ที่สำคัญและจำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายขององค์กร จะทำอย่างไร กำหนดกลยุทธ์และกิจกรรมที่ชัดเจนในการจัดการความรู้นั้นๆ เช่น การจัดอบรม การทำคู่มือ หรือการสร้างคลังข้อมูล ใครเป็นผู้รับผิดชอบ ระบุบทบาทและหน้าที่ของทีมงานหรือบุคลากรที่เกี่ยวข้อง จะสำเร็จเมื่อไหร่ และวัดผลอย่างไร กำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จและกรอบเวลาที่ชัดเจน
ขั้นตอนการทำแผน เค เอ็ม ในองค์กรมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง. วิเคราะห์และระบุความรู้ที่จำเป็น Analyze and Identify Knowledge ขั้นตอนนี้คือการสำรวจว่าองค์กรต้องการความรู้ด้านใดเป็นพิเศษ ลองตั้งคำถามดังนี้ เป้าหมายขององค์กรคืออะไร ความรู้ใดที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายนั้น ความรู้เหล่านั้นอยู่ที่ใครหรืออยู่ตรงไหน สอง. กำหนดเป้าหมายและกลยุทธ์ Set Goals and Strategy หลังจากรู้ว่าความรู้ที่ต้องการคืออะไรแล้ว ก็มากำหนดเป้าหมายและวิธีการที่จะได้มาซึ่งความรู้นั้น เช่น เป้าหมาย เค เอ็ม ต้องการถอดความรู้เรื่องการบำรุงรักษาเครื่องจักร จากหัวหน้าช่าง เพื่อให้ช่างคนอื่นสามารถทำได้ กลยุทธ์ อาจใช้การสัมภาษณ์เชิงลึก In-depth interview หรือการจัดทำวิดีโอสาธิต เพื่อเปลี่ยนความรู้ที่อยู่ในตัวคน Tacit knowledge ให้เป็นความรู้ที่บันทึกไว้ explicit knowledge สาม. ออกแบบและวางแผนกิจกรรม Design and Plan Activities ในขั้นตอนนี้คือการแปลงกลยุทธ์ให้เป็นกิจกรรมที่จับต้องได้ เช่น กิจกรรมการจัดตั้งชุมชนนักปฏิบัติ Community of Practice สำหรับช่าง หรือการจัดทำคู่มือการบำรุงรักษาในรูปแบบ e-book ผู้รับผิดชอบ ระบุให้ชัดเจนว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม เช่น ทีม เค เอ็ม หัวหน้าช่าง งบประมาณและระยะเวลา กำหนดงบประมาณและกรอบเวลาที่ชัดเจนสำหรับแต่ละกิจกรรม สี่. ดำเนินการและจัดการความรู้ Implement and manage knowledge เมื่อแผนพร้อมแล้วก็ลงมือทำตามที่วางไว้ และต้องมีการติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ การสร้างหรือจัดเก็บความรู้ จัดทำคลังความรู้ในรูปแบบดิจิทัล เช่น การใช้ Google Drive SharePoint หรือ Intranet ขององค์กร เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย การแบ่งปันความรู้ จัดเวทีหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมให้พนักงานมาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กัน เช่น การประชุมกลุ่มย่อย หรือการจัดทำ เค เอ็ม Talk ห้า. ประเมินผลและปรับปรุง Evaluate and Improve ขั้นตอนนี้คือการวัดผลว่าแผนที่ทำมานั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ ตัวชี้วัดอาจวัดจากจำนวนครั้งที่มีการเข้าถึงคู่มือ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม หรือผลสำรวจความพึงพอใจ การปรับปรุง นำผลการประเมินมาปรับปรุงแผนการจัดการความรู้ในปีถัดไปให้ดียิ่งขึ้น
ตัวอย่างแผนการจัดการความรู้ในองค์กร ชื่อโครงการ ถอดบทเรียนการบำรุงรักษาเครื่องจักรเพื่อลดเวลาหยุดงาน เป้าหมายของโครงการ เป้าหมายหลัก ถอดความรู้เรื่องเทคนิคการบำรุงรักษาเครื่องจักรเชิงป้องกันจากช่างอาวุโส เพื่อให้ช่างรุ่นใหม่สามารถนำไปใช้ได้ เป้าหมายรอง ลดเวลาการหยุดทำงานของเครื่องจักรลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน หก เดือน กลุ่มเป้าหมาย ช่างเทคนิค และช่างซ่อมบำรุงทุกคน ความรู้ที่ต้องการ เทคนิคการสังเกตความผิดปกติของเครื่องจักร วิธีการซ่อมบำรุงตามระยะเวลาที่กำหนด แนวทางการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อเครื่องจักรขัดข้อง ขั้นตอนและกิจกรรม หนึ่ง การถอดความรู้ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ สอง วัน เพื่อให้ช่างอาวุโสเล่าประสบการณ์และเทคนิคที่ใช้จริง สอง การจัดทำคู่มือ นำข้อมูลที่ได้มาจัดทำเป็นคู่มือและวิดีโอสาธิตการบำรุงรักษาในรูปแบบดิจิทัล สาม การจัดเก็บ อัปโหลดคู่มือและวิดีโอขึ้นบนระบบอินทราเน็ตของบริษัท สี่ การแบ่งปัน จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เวิร์กช็อป โดยให้ช่างอาวุโสสอนช่างรุ่นใหม่ ตามคู่มือที่จัดทำขึ้น ผู้รับผิดชอบ หนึ่ง ทีม เค เอ็ม การประสานงานและจัดทำเอกสาร สอง หัวหน้าช่าง การให้ข้อมูลและควบคุมเนื้อหา สาม ฝ่ายเฮกา การจัดอบรมและประสานงานบุคลากร ระยะเวลา ภายใน หก เดือน เดือนที่ หนึ่งถึงสอง การถอดความรู้และจัดทำเอกสาร เดือนที่ สามถึงสี่ การอัปโหลดและจัดเก็บ เดือนที่ ห้าถึงหก การจัดอบรมและประเมินผล ตัวชี้วัดความสำเร็จ เค พี ไอ มีการจัดทำคู่มือและวิดีโอครบถ้วน มีการเข้าถึงข้อมูลในระบบอินทราเน็ตไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ครั้ง เวลาการหยุดทำงานของเครื่องจักรลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งบประมาณ งบประมาณสำหรับค่าตอบแทนวิทยากร ช่างอาวุโส ค่าถ่ายทำวิดีโอ และค่าจัดทำเอกสาร
นี่คือตัวอย่างการจัดทำแผนการจัดการความรู้ในองค์กร ซึ่งเราสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทขององค์กรตนเองได้ต่อไป
แนวปฏิบัติการจัดการความรู้ แนวปฏิบัติที่ดีในการจัดการความรู้คือ หลักการและวิธีการที่พิสูจน์แล้วว่า ช่วยให้การจัดการความรู้ในองค์กรประสบความสำเร็จ ประกอบด้วย ห้า ข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง. สร้างวัฒนธรรมการแบ่งปันความรู้ Foster a culture of sharing แนวทาง ผู้บริหารต้องเป็นแบบอย่างในการแบ่งปันความรู้ และแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของการแบ่งปัน สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทางจิตใจ psychological safety ให้คนกล้าถาม กล้าแบ่งปัน และกล้าเรียนรู้จากความผิดพลาด สอง. กำหนดความรู้ที่สำคัญ Identify critical knowledge แนวทาง ระบุว่าความรู้ประเภทใดที่มีคุณค่าสูงสุดต่อองค์กร และจำเป็นต้องได้รับการจัดการเป็นอันดับแรก อาจเป็นการทำ knowledge audit หรือ knowledge mapping สาม. ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม Utilize appropriate technology แนวทาง เลือกใช้แพลตฟอร์มและเครื่องมือที่ตอบโจทย์ความต้องการขององค์กร ไม่จำเป็นต้องแพงที่สุด แต่ต้องใช้งานง่าย เข้าถึงได้ และสนับสนุนกระบวนการ เค เอ็ม ที่วางไว้ สี่. ส่งเสริมชุมชนนักปฏิบัติ Encourage Communities of Practice C O P S แนวทาง สร้างพื้นที่ให้ผู้ที่มีความสนใจหรือปัญหาคล้ายกันได้มารวมกลุ่ม แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และสร้างความรู้ใหม่ๆ ร่วมกัน ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์
ห้า. ประเมินผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง Measure and continuously improve แนวทาง กำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จ และทำการประเมินผลเป็นประจำ เพื่อระบุจุดที่ต้องปรับปรุง และสื่อสารผลลัพธ์ให้ทุกคนเห็นถึงประโยชน์ของ เค เอ็ม
การประเมินสถานการณ์จัดการความรู้ขององค์กร เป็นขั้นตอนสำคัญในการเริ่มต้น หรือปรับปรุงแผน เค เอ็ม เพื่อทำความเข้าใจจุดแข็ง จุดอ่อน และโอกาสในการพัฒนา ซึ่งมีวิธีการในการประเมินหลากหลายวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง. การสำรวจ Surveys แนวทาง สร้างแบบสอบถามเพื่อสำรวจความคิดเห็นของพนักงาน เกี่ยวกับทัศนคติต่อการแบ่งปันความรู้ ระดับการเข้าถึงความรู้ ความพึงพอใจต่อระบบ เค เอ็ม และอุปสรรคที่พบ สิ่งที่ได้ ข้อมูลเชิงปริมาณเกี่ยวกับความเชื่อ ทัศนคติ และการรับรู้ของพนักงาน สอง. การสัมภาษณ์ Interviews แนวทาง สัมภาษณ์ผู้บริหารระดับสูง ผู้จัดการ และพนักงานในระดับต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับประสบการณ์ ปัญหา และความต้องการในการจัดการความรู้ สิ่งที่ได้ ข้อมูลเชิงคุณภาพ Insight ลึกๆ เกี่ยวกับวัฒนธรรม การทำงาน และความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวบุคคล
สาม. การทำโฟกัสกลุ่มแนวทาง จัดกลุ่มสนทนากับพนักงานที่มีบทบาท หรือความเกี่ยวข้องกับความรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และระดมสมองเกี่ยวกับประเด็น เค เอ็ม ซึ่งมีมุมมองที่หลากหลาย ความคิดเห็นร่วมกัน และการค้นพบปัญหาที่อาจไม่ชัดเจนจากการสำรวจ สี่. การวิเคราะห์เอกสาร Document Analysis แนวทาง ตรวจสอบเอกสารภายในองค์กร เช่น รายงานการประชุม คู่มือการปฏิบัติงาน โครงสร้างองค์กร ระบบ ไอ ที เพื่อทำความเข้าใจกระบวนการทำงาน และแหล่งความรู้ที่มีอยู่ สิ่งที่ได้ ข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ที่ปรากฏชัดแจ้ง explicit knowledge และช่องว่างของข้อมูล ห้า. การทำ knowledge audit หรือ knowledge mapping แนวทาง เป็นกระบวนการระบุว่าองค์กรมีความรู้ประเภทใดบ้าง อยู่ที่ใคร ที่ไหน ใครใช้ ใครสร้าง และความรู้ใดที่จำเป็นแต่ยังขาดอยู่ สิ่งที่ได้ แผนที่ความรู้ขององค์กร ช่วยให้เห็นภาพรวม และจุดที่ต้องพัฒนา เค เอ็ม
ตัวอย่างคำถามที่ใช้ในการประเมิน เค เอ็ม องค์กรมีความรู้ที่สำคัญอะไรบ้าง อยู่ที่ไหน ใครเป็นเจ้าของ ความรู้เหล่านั้นถูกรวบรวม จัดเก็บ และเผยแพร่อย่างไร พนักงานสามารถเข้าถึงความรู้ที่ต้องการได้ง่ายเพียงใด มีอุปสรรคอะไรบ้างในการแบ่งปันและใช้ประโยชน์จากความรู้ วัฒนธรรมองค์กรส่งเสริมหรือขัดขวางการจัดการความรู้หรือไม่
การประยุกต์ใช้การจัดการความรู้ Knowledge Management ในสถานศึกษาหรือโรงเรียน มีข้อดีหลายประการ และสามารถนำไปปฏิบัติได้ตามแนวทางและขั้นตอนที่ชัดเจน การนำ เค เอ็ม มาใช้ในโรงเรียน ไม่ใช่แค่เรื่องของการบริหารจัดการ แต่เป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ข้อดีของการนำมาประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา หนึ่ง ยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน การแบ่งปันความรู้ ครูที่มีความเชี่ยวชาญด้านการสอนเฉพาะทาง สามารถแบ่งปันเทคนิค หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับครูท่านอื่น ทำให้เกิดการพัฒนาวิธีการสอนที่มีคุณภาพและหลากหลายมากขึ้น การสร้างคลังความรู้ จัดเก็บแผนการสอน สื่อการสอน หรือแนวข้อสอบที่ดีที่สุดไว้ในคลังข้อมูลส่วนกลาง ทำให้ครูท่านอื่น สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที ประหยัดเวลาในการเตรียมการสอน สอง. พัฒนาศักยภาพบุคลากร การเรียนรู้จากประสบการณ์ ครูหรือบุคลากรทางการศึกษา สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์การแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ เช่น การรับมือกับนักเรียนที่มีพฤติกรรมพิเศษ หรือการบริหารชั้นเรียนที่มีขนาดใหญ่ ทำให้บุคลากรสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เร็วยิ่งขึ้น การส่งเสริมวัฒนธรรมการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมให้ครูและบุคลากร กล้าที่จะถาม กล้าที่จะแบ่งปัน และเรียนรู้ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง
สาม. เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ การทำงานที่เป็นระบบ เค เอ็ม ช่วยให้ข้อมูลการบริหารจัดการเป็นระบบมากขึ้น เช่น ข้อมูลผลการเรียนของนักเรียน ข้อมูลการลาป่วยของครู หรือข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง ทำให้การตัดสินใจของผู้บริหารรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ลดการทำงานซ้ำซ้อน เมื่อมีข้อมูลความรู้ที่จัดเก็บอย่างเป็นระบบ บุคลากรจะไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหาข้อมูล หรือทำงานที่ซ้ำซ้อน
แนวทางและขั้นตอนการปฏิบัติ การปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา ขั้นตอนที่ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายและทีมงาน สร้างทีม เค เอ็ม ซึ่งควรมีความหลากหลาย กำหนดเป้าหมายชัดเจน ขั้นตอนที่ สอง บ่งชี้และรวบรวมความรู้ ได้แก่การค้นหาความรู้และการจัดเก็บความรู้ด้วยวิธีต่างๆ ขั้นตอนที่ สาม แลกเปลี่ยนและสร้างความรู้ สร้างกิจกรรม จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการแลกเปลี่ยน มีการถอดบทเรียนจากครูผู้เชี่ยวชาญ ขั้นตอนที่ สี่ นำความรู้ไปใช้และประเมินผล ส่งเสริมการนำไปใช้ กระตุ้นให้ครูและบุคลากรนำความรู้ที่ได้จากคลังความรู้ ไปใช้ในการทำงานจริง ประเมินผล ติดตามและประเมินผลว่า การนำ เค เอ็ม มาใช้ช่วยให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ การทำ เค เอ็ม ในสถานศึกษาจะช่วยสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ หรือ Learning Organization ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน
หลังจากการได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการความรู้ในองค์กรมาแล้ว มีคำถามชวนคิดให้ทุกคนได้ลองตอบคำถามดังนี้ หนึ่ง การจัดการความรู้คือ Knowledge Management หรือ เค เอ็ม ในองค์กรคืออะไร และมีวัตถุประสงค์หลักอะไรบ้าง สอง ในบริบทของการจัดการความรู้ มีความรู้กี่ประเภทที่กล่าวถึง และแต่ละประเภทมีความหมายอย่างไร สาม การจัดตั้งทีมการจัดการความรู้ หรือ เค เอ็ม ทีมในองค์กร มีขั้นตอนสำคัญอย่างไรบ้าง ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตาม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กัน ขอขอบคุณด้วยความจริงใจ